ตอนนี้กำลังลงมา อันนี้กำลังทำการตัด หาคนขึ้นยากพี่น้อง ติดต่อมาได้ ติดต่อมาได้ ใผต้องการ หรือว่าอยากได้บักพร้าวเป็นแซง ไปขึ้นเฮือนใหม่พี่น้อง เฮ็ดกองบุญอันใดก็ตาม ติดต่อมาหาเฮาได้ ทางเฟซบุ๊กแสงดาวเพชรอุดมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังทำการขึ้นมะพร้าวเพิ่นว่า สั่งมาได้พี่น้อง หมากพร้าวแซงงามๆ อยากได้ไปขึ้นเฮือนใหม่ เฮ็ดบุญอันใดก็แล้วแต่ ลงมาแล้ว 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 หรือว่าอยากจ้างขึ้นติดต่อมาหาผู้ข้าได้ บักพร้าวงามๆ พี่น้อง ใผอยากได้เอาไปขึ้นเฮือนใหม่ หรือว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล อยากได้ก็โทรมา ติดต่อมาสั่งจองได้ ทางผู้ข้า เฟซบุ๊กแสงดาวเพชรอุดมพี่น้อง และก็หรือว่าใผมีต้นหมากพร้าวเองก็ติดต่อมาหาเฮา เพราะว่ามีคนขึ้นอยู่แล้ว เฮามีแฮงงานประจำตัวพี่น้อง มีคนขึ้นให้ ติดต่อมาหาเฮา ถ้าอยากจ้างเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวตามโตให้ เอาเก็บของก่อนพี่น้อง เช็คของ มื้อนี้เฮาก็มาเก็บมาเอาอยู่ที่บ้าน แถวใกล้ๆ เฮานี่แหละพี่น้อง ได้บักพร้าวประมาณเกือบ 30 หน่วย ได้บ่หลายเพราะว่ายังมีอยู่ แต่ว่ายังมีกกนี่ หากแต่ว่าเฮาสิบ่ขึ้นเพราะว่ามันสวยเวลาเฮาแหละเนาะ เฮาก็เลยสิเก็บของก่อน เอา อย่าลืมฝากไว้ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ทางช่องยูทูบมิดจี่ลี่music ช่องเพจลาวบ้านเฮา แล้วก็ติดต่อมาได้พี่น้อง ใผอยากได้หมากพร้าวอ่อน หมากพร้าว หรือว่าเอาไปแซงไปขึ้นเฮือนใหม่ เฮาก็ยินดีขายพี่น้อง ติดต่อมาหาเฮาได้ ทางเฟซบุ๊กแสงดาวเพชรอุดม มาฮอดนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี